สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมากันที่ ราศีกันย์ ราศีกันย์ การงาน การเงินความรักหนึ่งถึง สามสิบ พฤศจิกานะจ๊ะ เรามาดูซิว่าการเงินความรักเราจะเป็นเช่นไร ในเดือนหน้านี้เป็นระยะเวลาสั้นๆ บางสิ่งบางอย่างเกิดแล้ว บางสิ่งบางอย่างยังไม่เกิดบางสิ่งบางอย่างกำลังเกิดมา ราศีกันย์ อธิษฐานจิตมาพร้อมกัน โอ้ การจ๋าสิบไม้เท้าเลย เหนื่อยเลยจ๊ะ สิ่งที่คุณแบกรับอยู่ก็ค่อนข้างเหนื่อยทีเดียวนะ งานการ เยอะแยะภาระหน้าที่ ชีวิต ค่าใช้จ่าย ชีวิตต้องสู้ งานเยอะงานหนักงานเหนื่อยแต่เงินน้อย เงินไม่พอจ่ายนะ ระวังเรื่องของการเงิน โอ้ แต่มีเงินอยู่ก็ไม่ต้องกังวลมาก แต่ว่าคุณอาจจะรู้สึกถึงความ ความรู้สึกว่าเงินมันมัน มันเข้ามาแต่มันก็ออกไปอ่ะ ไม่อุ่นมืออ่ะ The Moon อ่ะ โอเค เหมือนเงินเข้ามา แล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่ ไม่มากเท่าที่ใจเราต้องการหรือเปล่า ไพ่ใบแรกของคุณ เป็นสิบไม้เท้า เอ๊ะ เมื่อกี้เปิดไปใครก็สิบไม้เท้าเหมือนกันนะ สิงห์ใช่ไหม สิงห์กับสิงห์หรือกุมไม่แน่ใจ อ่ะ ไพ่ใบแรกสิบไม้เท้าค่ะ ช่วงนี้มีงานมีภาระมีหลายๆอย่างที่คุณจะต้องจัดการและคุณจะต้องทำภาระ อาจจะเป็นภาระครอบครัวบางคนเป็น single mom single dad เป็นหัวหน้าครอบครัวก็ได้ ภาระที่รับผิดชอบหลายอย่างค่ะ คุณจะต้องพยายามพาตัวเองไปสู่เป้าหมายให้มันผ่านพ้นไปแต่ละวันแต่ละคืนแต่ละเดือน เพราะฉะนั้นอดทนกับสิ่งที่เป็นอยู่นะคะ อดทนกับสิ่งที่เป็นอยู่ ทำงานคุณอาจจะต้องใช้พยาความพยายามมากๆก็ได้ งานหนัก งานหนักมีงานมาทับถม มีภาระต้อง ต้องทำให้สำเร็จ เออ ลักษณะแบบนั้นคือคุณเนี่ยนะ คุณเนี่ยนะ ราศีกันย์ต้องออกแรง ต้อง ต้อง ต้องเหงื่อตกๆอ่ะ ถึงจะได้ ถึงจะได้งานที่สำเร็จนะคะ หากเป็นคนที่สั่งการอยู่ก็ต้องลงมือทำให้คนอื่นเขาเห็นว่าเราทำเป็น เราทำได้ การเงินภาระรับผิดชอบที่ยาวไกลค่ะ จุดมุ่งหมายของคุณก็คือมีงานเข้ามา มีเงินเข้ามา มีภาระที่ต้องแบกรับ บางคนอาจจะเสียค่าใช้จ่ายไปกับเครื่องใช้ เครื่องใช้เครื่องมือโทรศัพท์มือถือก็เป็นเครื่องใช้นะทุกวันนี้ คอมพิวเตอร์ เอ่อ เอ่อ อาจจะใช้เงินก้อนใหญ่ๆ อาจจะดูแลรถ รถลาอะไรอย่างนี้ก็ได้ งานเยอะค่ะ แน่นเอียดเลย ก็ภารกิจของคุณบางอย่างก็ไม่สามารถจะแบ่งโอนให้คนอื่นทำได้เหมือนกัน คนดูแลสุขภาพดีๆนะคะ อาจจะเป็นออฟฟิศซินโดรมก็ได้ หรืออาจจะมีหน้าที่ที่แบกรับปวดหลังปวดไหล่ปวดหัวสุขภาพอย่าหักโหมเกินไปนัก นะคะ คุณกลัวเรื่องของการเงินใช่ อาจจะมีเงินที่แบบว่าเออมันรายได้มันไม่พอกับรายจ่ายหรือว่าจริงๆ คุณเป็นคนมีทรัพย์นะ King of Pentacles เนี่ยคนมีทรัพย์ มีบ้านมีรถมีที่ดินแต่เงินสดอาจจะไม่มีเงินสดอาจจะแบบมีเข้ามาแต่มัน มันแบบ ก็รู้สึกว่ามันยังไม่พอกับการใช้จ่ายหรือมีเงินเท่าไหร่มันก็ไม่พอหรอก King of Wands อ่ะมันเป็นไพ่ของคนที่มีความมุ่งมั่นค่ะ คุณถือ King of Wands อยู่ไพ่ของคนที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องสำเร็จคุณสามารถจะแก้ปัญหา แก้ปัญหาหรือบางคนอาจจะได้ร่วมงานกับคนเก่งๆ เราก็ต้องฝึกปือฝีมือของเราให้เก่งตามเขาก็ได้ บางคนมีการโปรโมท เกี่ยวกับนโยบายองค์กร โปรโมทสินค้าการทำงานด้วยความความรู้สึกว่าบางคนได้รับมอบหมายงานสำคัญ อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือ หรือบางคนเลื่อนตำแหน่งแล้วไปรับหน้าที่ใหม่อย่างเงี้ยมันก็มีภาระที่มากกว่าเดิมก็ได้นะจ๊ะเลื่อนตำแหน่งแล้วได้เลื่อนเงินเดือนด้วยหรือเปล่า จะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินเข้ามานะคะ หรือจะมีข่าวดีในช่องทางเงินที่ดูโดดเด่นมาก บางคนได้รับมอบหมายงานมาแล้วก็ได้เงินเพิ่ม อืม นะคะ หากมีหุ้นส่วนมี partner ก็พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันได้ อ่าแต่คุณมีความรู้สึกถึงเหนื่อยอะความเหนื่อยล้า กับเป้าหมาย แล้วก็มีความหวาดระแวงคือจิตตกเหมือนกันนะช่วงนี้เหนื่อยไปหมดอะไพ่จบมันเป็น The Moon อะมันมีความรู้สึกว่าเออจะทำได้ไหมมันจะสำเร็จไหมหรือการทำสำเร็จแล้วมันจะได้ผลตอบแทนไหมมันจะไปได้ดีไหมมันมองไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์หรือว่ามันมองไม่เห็นค่าตอบแทนที่ที่เยอะเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยอะไรอย่างเงี้ยคุณมีความกังวลใจอยู่ลึกๆบอกใครไม่ได้ มีความรู้สึกว่าเออมันมันโอเคไหมอะบางทีเรารับผิดชอบอะมันมีเรื่องของความไม่สบายใจ สถานการณ์ของคุณไม่ค่อยแจ่มใสคือบางครั้งบางคนนะกังวลอยู่เงียบๆบอกใครก็ไม่ได้จิตตกอยู่เหมือนกันนะคะบางคนพบกับเรื่องความอึดอัด เอ่อการตัดสินใจไม่ได้หรือความอึดอัดหรือความวิตกกังวล อารมณ์ไม่ค่อยดีนักนะความเครียดประกอบกินใจอยู่ นะคะบางคนอาจจะมีปัญหากับญาติพี่น้องก็ได้นะเป็นคนที่เป็นแม่เป็นน้องเป็นเมีย เอ่อเป็นคนในครอบครัวก็ได้บางทีเขาก็มายุ่งกับคุณมากเกินไปจนทำให้คุณรู้สึกอึดอัดมันเกิดความรำคาญยุ่งเหยิงใจไปหมดนะนะบางคนเราอยู่ของเราดีๆก็หาญาติพี่น้องก็หาเรื่องมาใส่เราก็ได้เหมือนกันนะจ๊ะอารมณ์ประมาณอย่างนี้นะกันนะ เออ บางคนอาจจะเอาความแบบเรา เราทำชีวิตของเราเราทำงานของเราก็ก็ก็มากพอแล้วยังเจอคนมาบั่นทอนมาเอาภาระมาถมให้เราอย่างเงี้ย บางทีก็เป็นภาระของคนอื่นเราพูดออกไปก็ไม่ได้จะทำก็ไม่สุขจะไม่ทำก็ไม่สุข ประมาณนั้นระวังค่าใช้จ่ายเรื่องของสุขภาพอีกนิดนึงค่ะหรือว่าของชำรุดของเสียหายก็แบบไอ้นู่นก็เสียไอ้นี่ก็เสียมันมีอะไรจะเสียอีกไหมนี่ลักษณะแบบนั้นหรือบางคนมีความกังวลในเรื่องของการผ่อนรถผ่อนบ้านหรือผ่อนอะไรในระยะยาวๆอะไรประมาณนี้นะโอเคไหมจิตคุณฟุ้งซ่านนะตอนเนี้ยจิตฟุ้งซ่านไปหมดเลยก็ระมัดระวังเรื่องจิตใจอารมณ์ความรู้สึก ความหงุดหงิดอ่าหรือบางคนก็มองโลกในแง่ลบๆไปหลายอย่างประมาณนี้ชีวิตต้องสู้ค่ะคุณยังมีคุณยังพูดตรงๆนะคุณยังมีแบบ พลังคุณยังมีพลังในการที่จะควบคุมและ control ชีวิตคุณได้แล้วก็คุณมีเป้าหมายสำหรับชีวิตที่ดีเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่คุณจะจัดการไม่ได้ อ่าประมาณนี้ อ่ะ ขอดูความรักเออความรักความรักเหรอคะถ้าคนมีรัก มีเด็กเข้ามาอาจจะมีเด็กเข้ามา passion มาเต็มเลยโอ้ยอยากจะสานสัมพันธ์กับเด็กคนนี้ซะเหลือเกินอารมณ์ประมาณนี้แต่ว่าความรักนี้อาจจะเป็นความลับก็ได้นะแอบชอบเขาแอบรักเขาแอบรู้สึกมีใจกับเขาแต่เขาไม่มีใจกับเราก็ได้เหมือนกันความรักเนี่ยดูไม่เด่นชัดแต่มี passion มากคือแบบชอบใครสักคนอาจจะเป็นความชอบเป็นความหลงใหลในหน้าตาเขามันมีความเพ้อฝันมีความจินตนาการแต่มันเป็นรักที่บอกใครไม่ได้ด้วยนะแอบรักเขาชอบใครแอบชอบเด็กที่ทำงานหรือเปล่าหรือเด็กที่ทำงานแอบมาชอบเราเราก็อยากจะแบบแหมจะสานสัมพันธ์เหมือนกันแต่ว่าแหม มันก็รู้สึกว่าสานสัมพันธ์ไปแล้วมันจะโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> passion มาเต็มมาเอาจริงๆนะถ้าคุณจะเริ่มต้นใหม่กับเด็กระวังเด็กมันยั่วแล้วกัน ระวังเด็กมันยั่วระวังเด็กมันหลอกกัน หรือว่าคุณจะไปหลอกเด็กก็ไม่รู้แหละเออประมาณนั้นเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนค่อนข้างจะหนักแน่น คืออารมณ์ไหวติงอ่าไม่ใช่ความรู้สึกไหวติงได้แต่อารมณ์คุณหนักแน่นคุณสามารถ control อยู่อ่ะคุณเอาอยู่คุณคิดว่าคุณสามารถเอาอยู่กับกับความสัมพันธ์นี้โอเคไหมอ่ะ คนโสด คนโสดเป็นไง คนโสดเหรอคนโสดก็อยู่ในอาการของคนที่แบบว่าตัวเลือกเยอะจ้าตัวเลือกเข้ามาเพียบนะจ๊ะเห็นหน้าเงียบๆมีเพียบเหมือนกันจ้าคนที่แต่คนที่เข้ามาจะให้คุณเลือกหรือมาจีบคุณเนี่ยก็ แต่ละแต่ละคนน่ะมันก็ไม่โอเคกับคุณ สักคนเลยอารมณ์ประมาณเหมือนแบบ ถ้าเราจะ commit กับใครหรือเราจะเดินหน้า สานสัมพันธ์เนี่ย เขาก็ เขาก็ไม่ได้เป็นตัวเลือกที่ดีอ่ะเอาจริงๆเหมือนไม่เป็นตัวเลือกที่ดีแล้วก็ไม่อยากสานสัมพันธ์กลัวมีปัญหาในอนา อนาคตได้ อารมณ์ประมาณเหมือนก็อยากนะก็อยากสานสัมพันธ์แต่กลัวมีปัญหากลัวแบบว่ามันจะเป็นอะไรที่ผูกมัดผูกพันกันไปประมาณนี้คนโสดมีคนเข้ามาเลือกดีๆ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เป็นยังไง ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีคนบางคนกำลังจะจะมีเรื่องบางเหตุการณ์ จะรับรู้บางคนที่เขามาชอบเราเราจะรู้ตอนแรกเขาบอกเขาไม่มีครอบครัวครอบครัวก็โผล่มาเฉยโผล่มาจากไหนอาจจะเกิดการรับรู้ถึงบางสิ่งบางอย่างตอนที่เข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์อาจจะดูดีซึ่งกันและกันเอาบอกว่าโสดบอกว่าเลิกกันแล้วสุดท้ายเขาไม่เลิกกันคุณก็เลยเลิกกับเขาเองมันไม่ชัดเจนค่ะ ดูชัดเจนว่าเขาก็เลือกครอบครัวเขารักซ้อนค่ะรักสามเศร้ารักซ้อนเป็นไง รักซ้อน passion มาเต็มโอ้โอมีความรู้สึกว่าข้าวใหม่ปลามันชนะบางคนเดียวกันในเพื่อนที่ทำงานคุยกันในเรื่องที่ทำงานแต่ก็ไม่เลือก เพราะฉะนั้นคุณอาจจะไปดีลกับคนเจ้าชู้หรือตัวคุณเองเจ้าชู้ก็ได้มันมีเรื่องเบื่อเบื่อในนายมันมีเรื่องคุยกันไม่รู้เรื่องค่ะมันมีเรื่องที่แบบว่ามีปัญหากวนใจกันอยู่ตลอดเวลาแต่ก็ไม่ได้ตัดสินใจที่จะทำอย่างไร บางคนก็อาจจะตัดสินใจว่าไปมุ่งมั่นกับการทำงานดีกว่าไหมบางคนก็คิดว่าเออมีเขาดีกว่าไม่มีประมาณนี้คนที่คุณรักเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ บางคนทำงานร่วมกันค่ะเขาเดินจากไปไหมเขาอาจจะไม่อยากอยู่ตรงนี้อ่ะไปถ้าคุณมีคนเดินไปเดี๋ยวก็กลับมา เขาอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่นะ เขาอยากได้ความรักที่มันมีความมั่นคงมากกว่านี้เขาอยากไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะมันอาจจะมองถึงความรู้สึกที่ว่าบางคนทะเลาะกันบางคนเกิดการทะเลาะกันหรือก็บางคนรักนี้ให้อิสระซึ่งกันและกันค่ะมองถึงแบบเป็นความรักที่เอางี้เรามีความรักต่อกันเธอจะไปไหนเธอจะทำอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเขาอาจจะอยากจะจะอยากจะออกจากเราไปเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเขาแล้วเพราะการอยู่กับเราเนี้ยมันไม่ได้มีความสุขหรือว่าไม่ได้ถูกเติมเต็มในสิ่งที่ดีงามหรือให้ความสุขได้ไม่เต็มที่อะไรอย่างนี้นะจ๊ะอ่ะ เขารักคุณไหม มีเขามีความต้องการถึงพลังงานของคนที่แบบ อยากจะอยากจะ ร่วมหอลงโลงด้วยประมาณนี้แต่ว่ารู้แล้วว่าความสัมพันธ์ของเรามันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าถามว่ารักแล้วยังไงล่ะถ้ารักแล้วยังไงรักแล้วไปกันไม่ได้รักแล้วสานสัมพันธ์กันไม่ได้รักแล้วไปต่อไม่ได้รักแล้วแต่ว่ามันเป็นทางคู่ขนานจะต้องทำยังไงก็คงจะต้องเบรกคงจะต้องพักรักทำรักแล้วแต่ทำอะไรไม่ได้ไงเออมันทำอะไรไม่ได้ในความสัมพันธ์นี้เขาวางแผนอะไรเกี่ยวกับความรักคุณกับคุณวางแผนจะเดินไปเขาไม่อยากจะทนอยู่ตรงนี้แล้วเขาไม่อยากจะเฝ้ารอเขาไม่อยากจะอยู่แบบไม่มีอนาคตเขาไม่ได้อยากจะอยู่แบบนี้เขาอยากจะเดินจากไปแต่ว่าความรักความอะไรอาวรณ์ที่มีอยู่มันเหนี่ยวรั้งมันดึงใจเขาไว้ อ่ะถ้าเขาฝากบอกได้เขาอยากฝากบอกอะไรเขาอยากฝากบอกว่า เขาอยากฝากบอกว่าเขาอยากจะมีครอบครัวที่เป็นของเขาเองค่ะ เขาอยากมีครอบครัว เขาอยากมีความสุข เขาไม่ได้อยากจะมีความสุขในซอกหนึ่ง มันเป็นความสุขที่ไม่เต็มที่ค่ะ เขารู้สึกว่าความสุขเนี้ยมันไม่ใช่ความสุขที่จีรังยั่งยืน มันเป็นความสุขที่แบบ แบบมันสุขแป๊บเดียวอะที่เหลือทุกข์ล้วนๆอย่างเงี้ย เขาก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากอยู่ตรงนี้อีกแล้วนะจ๊ะอ่ะสิ่งสำคัญของคุณในเดือนนี้ สิ่งสำคัญ งานจะขยับขยายในเรื่องของการทำงาน งานเยอะขึ้น งานหนักขึ้น หรือว่าการทำงานหรือคุณทำงานอะไรเกี่ยวกับเรื่องของคำมาค้าขายหรืออะไรก็ตามก็ต้องโฆษณาประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่ง มีโอกาสมีเกณฑ์ได้รับของฝันของฝากจากคนที่รัก หรือว่าบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการไปทำศัลยกรรม ซื้อเสื้อผ้าแต่งหน้าแต่งตัวซื้อของที่ตัวเองชอบ รักตัวเองมากขึ้น เหมือนกับสิ่งที่เรามีเรารักรักคนอื่นมากเกินไปก็ไม่ไหวแล้ว ฉันจะฉันอยากจะรักตัวเองบ้างแล้วจ้ะฉันไม่อยากรักคนอื่นแล้ว อืม ประมาณเหมือนว่าฉันรักเธอแล้วฉันได้อะไร ฉันไม่ได้อะไรกับความรักนี้เลย ฉันไม่ไหวแล้วนะ ฉันไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย เออ ฉันอยากจะกลับมารักตัวเองแล้วก็เริ่มต้นใหม่กับชีวิตของตัวฉันเองมากกว่าที่เป็นอยู่นะจ๊ะ อารมณ์นี้ไพ่แนะนำไพ่แนะนำบอกว่า โอ้ The Empress คุณจะเริ่มต้นใหม่กับตัวเองอย่างมีความสุข บางคนได้โชคได้ลาภบางคนได้ครอบครัวสนับสนุน บางคนมีทุกอย่างแล้วค่ะ รู้คุณค่าในตัวเอง ถ้าคุณเกิดไปอยู่ไปรักคนที่เขาไม่ควรรักอย่างเงี้ย ถ้าคุณรู้นั่นแหละ หมายถึงถ้าคุณรู้ว่าการรักคนคนนี้มันไม่ได้สร้างความสุข มันมีความเป็นไปไม่ได้ อย่าไปติด อย่าไปติดกับสิ่งเหล่านั้นเลย อย่าไปติด อย่าไปอยู่กับสิ่งเหล่านั้นเลยค่ะ มันไม่โอเคหรอก เพราะฉะนั้นคุณสามารถที่จะที่จะพัฒนาตัวเอง หรือคุณสามารถที่จะรักตัวเองได้นะจ๊ะ อืม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ at sign a f e ศูนย์ สาม สอง เก้า y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ